อ่ะตัวนี้เป็น บีบีกันไฟฟ้านะครับ M4A1 นะครับผมนี่ body โลหะนะครับผม body โลหะเลยครับตัวนี้ก็จะสกรีนมาสวยจัดนะครับ safe นี่เป็นระบบไกแข็งนะครับ แล้วก็ยิงทีละนัดนะครับ แล้วก็ยิงรัวนะครับผม body เป็นโลหะนะครับ ตัวเฉพาะ grip จับเนี่ยครับที่เป็นไนลอนนะครับ ซึ่งมันเบียดได้นะครับผมมันจะมี grip จับหลายรูปแบบนะครับพานท้ายเนี่ยเป็นไนลอนนะครับผมแต่พานท้ายทรงมันเท่นะครับนี่แล้วเราจะใส่แบตเตอรี่แล้วก็ ดึงออกไปก่อน เขาจะมีระบบล็อก เราต้องดึงแล้วก็ง้าง นะครับผมดึงออกไปนะถอยออกไปแล้วเอามือเอานิ้วโป้งนี่ดันไป แล้วก็ง้างง้างลงมาข้างล่างนิดนึงเพื่อเอาออกมาเอาใส่แบตเตอรี่ไปนะครับ อันนี้เนี่ย ซื้อเป็นชุดนะครับ ลูกค้าซื้อเป็นชุด ก็จะมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับผม 11.1 นะครับนี่เราก็จะใส่เข้าไป นะครับ ตอนใส่ก็ดีๆ นิดนึงนะครับนี่มันจะเป็นร่องไอ้ตัวนี้จะเป็น โลหะเลยนะครับรีวิวเต็มแล้วก็มีนะตัวนี้นะครับผม สายมันจะยาวหน่อยนะครับ ก็ดีครับ แต่ว่ามันทำให้การเก็บสายนี่มันจะต้องระมัดระวังนิดนึง ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ห่อสายดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเวลาลูดพานท้ายเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดไอ้นี่นะครับผมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อมไปให้ดีครับ นี่ปึ๊บค่อมให้ดี จับดูให้ดีนะครับ ว่ามันโดนสายไหม ตอนเอาเข้าใช่ไหมครับง้างลงมาเหมือนเดิมง้างลงมาจึ๊กนะครับ นี่นะครับ ก็ ค่อยๆดันเข้าไป มันก็จะล็อกได้ละทีนี้มันจะเอาออกสุดไม่ได้ เพราะมันก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเอาเข้าได้ นี่ปรับระดับได้นะครับ นี่ลองที่สองปึ๊บ ทีนี้ อ่ะทีนี้เป็นระบบ safe นะครับ ระบบ semi ยิงทีละนัดนะครับ ดู แล้วก็ยิงรัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า ค้างโบ ไม่มีblowback นะครับ เห็นไหมแต่ว่ามันเอาไว้ปรับ hop up ตัวนี้นะครับ กดลงมันจะยิงเหินนะครับ แล้วนี้กดตัวนี้เพื่อปิดนะครับ สไลด์ชึกเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ครบชุดตรงนี้ นะครับผม